เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน มาแล้วนะ คราวนี้ก็มาเข้า เนื้อเรื่อง เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องย่อ ไปแล้วให้ฟังเรื่องย่อไปแล้วก็คราวนี้ก็มา เนื้อเรื่องแต่ละ แต่ละขั้นแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอน ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ว่าจะเป็นอย่างไรใน ในการประสูติ ในการปฏิสนธิของ ผู้ที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ้าวเริ่มเลย ในการนั้น เป็นวันอาสาฬหปุรณมีเพ็ญเดือนแปด มีอาสาฬหนักกษัตริย์ฤกษ์ มหาชนชาวกรุงกบิลพัส ชวนกันเล่นนักกษัตริย์ฤกษ์เอิกกระเริก ไปทั่วพระนคร ขณะนั้นพระสิริมหามายาเทวี จำเดิมแต่ก่อนอาสาฬหปุรมีเจ็ดวัน ทรงซึ่งสุคนทวิเลปนะ เสวยสิริสุขาภิรมย์ในกิจ ในกิจอันเล่นนักกษัตริย์นักกษัตริย์ฤกษ์ ธรรมเนียมคนโบราณของ ของกรุงกบิลพัสหรือว่าของทางแถบแถบโน้นนะนะ เขาก็จะมีการละเล่น สนุกสนานกัน ไม่ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันแบบไหนแนวไหนนะ เราไม่เคยเห็นแล้วเขา จะมีอธิบายไว้ในในเนื้อความนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าทางบ้านเรานี่ก็ ทำบุญกันนะทำ <laughs> ถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นก็จะเล่นปีใหม่สงกรานต์ เข้าพรรษาออกพรรษา ก็จะมีทำบุญกันเป็นปกติแต่ว่าปีใหม่สงกรานต์เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือคนไทยเนี่ยมีการละเล่นกันนะ <coughs> ขออภัยเป็นปกติตามธรรมเนียมเลยแหละนะของคนไทยก็คือปีใหม่สงกรานต์นี่มีการละเล่นกันแน่นอนนะ เมื่อก่อนนี้ลูกช่วงลูกชัย เล่นงูกินหาเล่นงูกินหาง เล่นมอญซ่อนผ้า ก็เล่นกันในสมัยครั้งโน้นนะนะ ปัจจุบันนี้มอญซ่อนผ้างูกินหางอะไรพวกเนี้ย จะไม่ค่อยมีละนะ ไม่ค่อยมีให้เห็นละ เพราะว่าอะไรมันมันแปรเปลี่ยนไปตามสภาพ ของของยุคของรัชสมัย การละเล่นแบบนั้นก็เลยหมดความสนุก หมดความสนุกไป เดี๋ยวนี้ จะไม่ค่อยเล่นอย่างนี้ไปเล่นกันที่ไหนโน่น นะ อ่าริมปิง อ่าท่ากำแพงนะ ริมปิง น้ำตกคลองลาน หรือ จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของ ของประเทศไทยเราเราตอนนี้ไปกันได้โดยสะดวกนะ มีรถยนต์กันใช้กันเกือบทุกบ้านน่ะ เล่นเอาจนว่า รถเมล์รถทัวร์นี่แทบจะไม่ แทบจะไม่ได้ใช้แล้วนะ <laughs> เมื่อก่อนนี้อัดแน่นกันเอาเดินในเดินในเดินกลางเดินกลางเลย ขึ้นทางท้ายก็เดินหน้าพอขึ้นทางข้างหน้าก็เดินหลังเลย <laughs> โอ้ย อัดแน่น กัน เดี๋ยวนี้หลงเหลงเลย รถบัสรถเมล์อย่างเมื่อก่อนนี้แทบจะไม่มีนะต่างจังหวัดอ่ะ ก็จะมีรถทัวร์สายยาวๆ อย่างเช่นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพใต้อย่างนี้อาจจะมี โอ้ถ้าพูดถึงการขึ้นรถเมล์เมื่อก่อนนี้แล้ว อัด เบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่แน่น กันขนาดนั้นนะนะ เดินในเดินกลางเดินหน้า ขึ้นข้างหลังก็ให้ไปข้างหน้าขึ้นข้างหน้าก็มาให้ให้ให้มาข้างหลัง <laughs> เออ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะรถใครรถมันอยากจะไปที่ไหนไปได้ตามใจชอบแล้วก็สะดวกสบายกว่า กันเยอะแยะ จะไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชหรือไปได้ จะไปไหว้หลวงพ่อเพชรหรือไปได้ จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรหรือไปได้ จะไหว้พระธาตุช่อแฮพระธาตุจอมทองหรือไปได้สบายสะดวกโยธิน จะไหว้ อะไร พระธาตุพนมอย่างเงี้ย อะไรที่ดังๆใหญ่ๆศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไปได้สะดวก เหมือนกัน กับสมัยก่อนนั้นก็คงไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันหรอกก็คงจะเล่นกันอยู่ที่นั่นแหละ เหมือนกับไทยเมื่อก่อนนี้ก็เล่นมอญซ่อนผ้าเล่นลูกช่วงลูกชัยเล่นงูกินหางกันไป ตามภาษา <laughs> แต่นี้นี่ไปได้หมด <laughs> อ้าว วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดพระนางสิริมหามายาทรงพระสุบิน พระโพธิสัตว์เสด็จปฏิสนธิพร้อมพระมารดาตื่นบรรทม ครั้น ถึงณวันคำรบเจ็ดเป็นวันอาสาฬหปุรณมี ในเพลาเช้าทรงโสรสทรงสุคนโพทก สิบหกกะกะละออม ก็คงจะเป็นฉลอมใส่น้ำเมื่อก่อนนี้ละมั้งเนาะ แล้วทรงบริจาคมหาทานด้วยพระราชทรัพย์ นับได้สี่แสนแล้วทรงขัตติยนารีราชภูสิทธิ์เสวยปณีตโภชนาหาร แล้วทรงอธิษฐานสมาทานอุโบสถศีล เสด็จเข้าสู่สิริคับ อันประดับด้วยสัพพะอลังการต่างๆ ทางสายญาติ ทรงสายญาติเหนือพระแท่นที่สิริสายญาติ ยังลงสู่นิทรารมหลับ <laughs> ในเพลาราตรีปัจจุสมัย ทรงพระสุบินนิมิตว่าท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่ มายกพระองค์ไปกับ พระแท่น ไปกับทั้งพระแท่นสิริสยนบัลลังก์ นำไปสู่ป่าพระหิมพานต์ประดิษฐานไว้ณ เบื้องบน พื้นแผ่นมโนศิลา อันใหญ่ได้หกสิบโยชน์ ภายใต้ไม้รัง ต้นหนึ่งอันสูงถึงหนึ่งร้อยโยชน์ แล้วมีนางเทพธิดา ทั้งหลายมาเชิญเสด็จไปสรงน้ำในในอโนดาตสะ ในท่าอันอันเป็นที่ลงสงแห่งพระพุทธมารดา เพื่อจะชำระ ล้างเสียให้สิ้น มลทินแห่งมนุษย์ แล้วให้ทรงผลัดด้วยผ้าทิพย์ลูบไล้ด้วยเครื่องสุคนธวิเลปนะ อันเป็นทิพย์แล้วประดับพระกายด้วยทิพยบุพชาติ แลในที่ใกล้สระนั้นมีภูเขาเงินเขาหนึ่ง แลมีวิมานทองสถิตอยู่บนเขานั้น จึงเชิญเสด็จขึ้นสู่ภายในกนกวิมาน ให้บรรทมบ่ายพระเศียรไป ฝ่ายทิศปราจีน ทิศปราจีนอยู่ทางไหนญาติโยม <laughs> ไม่ใช่ปราจีนที่กำลังเป็นข่าวดังกันนี่นะ <laughs> ทิศปราจีนอ่าอยู่ทางไหน ตะวันออก เหนือใต้ ตก ปราจีนมันต้องเป็นเฉียงเฉียงแหละนะต้องเป็นเฉียงเฉียง <laughs> อาตมาก็จำทิศไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เขามีอะไรหรดี ทักษิณปัจจิม พายัพอาคเนย์อุดร อีสานเนี่ยชื่อชื่อทิศตั้งแต่ละแต่แต่ละทิศของเขามีอยู่ แลในที่ใกล้ รัชดาบรรพตนั้น มีสุวรรณคีรีอันหนึ่ง และมีเศวตหัตถีช้าง หนึ่งเที่ยวอยู่บนภูเขาทอง บนภูเขาทองนั้นแล้วลงมาจากกาญจนบรรพต ขึ้นมาบนไหรัน คีรี โดยอุดรทิศ ชูชูซึ่งงวงอันจับบุญทริกปทุมชาติสีขาว พึ่งบานใหม่ มีเสาวคนหอมฟุ้งตลบ แล้วร้องกรจนาถเข้ามาภายในกนกวิมาน แล้วกระทำประทักษิณพระองค์อันบรรทมถ้วนสามรอบ แล้วเหมือนดุจเข้าไปในพระ อุทร ประเทศฝ่ายทักษิณประวัติแห่งพระราชเทวี พอบรรทมตื่นขึ้น พระราชเว พระราชเทวีพอบรรทมตื่นขึ้นแลขณะ เมื่อทรงพระสุบินนั้นพอมหาสัตว์เสด็จ พอพระมหาเสด็จลงสู่ปฏิสนธิในเพลาพลวะ ปัจจุบสมัย ได้อุตราได้อุตราสานะขนักขัตฤกษ์โอ้ย อ่านยากมากภาษาไทยไป <laughs> ภาษาไทยนี่อ่านยากมากเลย อ่านภาษาบาลียังอ่านง่ายกว่า แล้ว ผู้ทรงรจนานี่ก็โอ้เก่งภาษามากนะ ก็ถอดมาจาก ภาษาบาลี เก่งภาษามากเลยแต่ว่า เรามาอ่านตามนี่อ่านยากเลย <laughs> มันไม่เหมือน บัดนั้นพญาพิเภกยักษ์สีลอยแก้วลอยกรองเมื่อก่อนนี่มันอ่านง่าย เห็นพระองค์ทรงโศกโศกีอสุรีกราบลงกระบาทา ยังจำได้ <laughs> รุ่นโน้นนะแต่สมัยปัจจุบันนี้ไม่จำหรอกอ่านแล้วอ่านเลย ไม่จำหรอก ฟังฟังฟังคลิปของวัดภูม่านฟ้านี่บ่อยๆฟังทุกคลิปแต่ก็ไม่เคยจำ โอ้ไม่รู้เป็นยังไง จะว่าเราชรามันก็ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> อายุอานามประมาณนี้ไม่น่าจะ <laughs> อ้าวสิบเอ็ดนาทีก็ไปแล้ววันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร